ดีแนวเสื่องไว้โอ้ย พอได้แก้ยี่ดอกขวดน้อยนึง
นั่นกลัวแล้ว
เออ เออไม่หยัง ฝนสิตกอีบ่มานี่ โอ้ย โอ้ใกล้สิได้ขายแล้วบักดำเนี่ย มันนั่นก็ขายอะตัวนี่ขายได้บ่หลายนี่ บอกไม่อันว่าจังไดวะ บอกว่าขายได้ หมื่นหนึ่งบ่บักสายฟ้านี่แม่ โอ้ย มีบ่อยู่ป้อมเพื่อมันสิมาบัดนี้ ทั่วมันว่าขายได้หมื่นหนึ่งมันสิเชื่อบ่วะ คือสิเชื่ออยู่ดอก มันบ่ฮู้ว่าราคางัวจักบาท
โอ้ โอ้ย หญ้างามแล้วใหญ่แล้วได้ตัดไปให้บักสายฟ้ากินตัวนี่ งามเดี๋ยวให้มันกินแต่หญ้าในทงเว้ย
โอ้ยงัวก็ขายแล้ว เมียนขี่มันก็ได้บัดนี้ สิ เมียนขี่แล้วก็สิเอาขี่ไปขายตัว งัวขายแล้วก็สิซื้องัวแม่มาเลี้ยงตัวมันเอาแม่งามๆหาแม่สัก ราคาหมื่นสองหมื่นบ่มาเลี้ยงไหม จะได้กำไรอันนี้ก็ขายได้กำไรก็ บอกเมียอันอีก สิซื้องัวแม่มาเลี้ยงใหม่เนี่ย โอ้ย นั่น คอกว่างแล้วมัน คอกว่างแล้วมั้ย จังตัวมัน เสื่องไว้ตัวมัน หนึ่งสองสาม โอ้ได้หลายพันตัว บอกว่าจังไดวะ ขายได้ สองหมื่นห้าบ่ เสื่องไว้เสื่องไว้ เสื่องไว้เสื่องก่อน เสื่องก่อน ไว้แก่เรา ให้มันซ้ำนี่ละ โอ้ ให้มันหลายมันจะ ยึดเงินกูหมดอีก
เห็นแต่ดอกไว้ว่องใดเนี่ย ต้อมเอ้ย
ไม่ยัง
เอางัวขึ้นคอกแล้วไปตัดหญ้ามาให้มันด้วยนั่น
ตัดหญ้าดิ
เออ ไปแม่
ตัดได้ยังแล้วมึง ยังตัดดอกเว้ย
เอา กระตันมาให้มันกินด้วย มันที่หิวอ่ะ
หิวปล่อยมันหิวเลยแล้ว
เอามึงขึ้นงัวขึ้นคอกแล้ว
ยัง ฮะ
บอกสายฟ้าไปใส่
มึงไปใส่ปะ ไปใส่ปะ
เอาบอกกันนี่ มึงอย่ามาล้อเล่น งัวไปใส่
ขายแล้ว
ฮะ
ขายแล้ว
ขายแบบใดเนี่ยต้อม
เอาขายแบบ
หากเอาหัวขึ้นมาบางไหนนี่กู ลงไปอันย่างเบื้องน้าเขาเดียว ผู้ใดมาซื้อมึงไว้ซื้อมึงมาแท้
ก็ขายแบบขายแหล้วในห้อยคุณมาจากนิคมคุณ
ฮะ มึงขายแบบใดมึงก็มาถามกู
ก็ขายก็จะเขาซื้อขายของในตลาดตลาดนัดนั่นแหละ
โอ้ยบักกันนี่
ให้หยัง
มึงก็มาถามกูก่อน
ถามให้หยังเนี่ยคนเลี้ยง
ห่วย
คนเลี้ยงก็ขายตัวเมื่อยตัวเราขายมันปล่อยอย่างมัน
คนเลี้ยงก็สร้างเลยกูเป็นคนเบิ้งอ่ะ
เบิ้งสิมันได้เฮ็ดคนเลี้ยงคนเฮ็ดเลี้ยงเมื่อยน่ะ
โอ้ยราคาได้จากบาทบ่นี่
เบิ้งไงเบิ้งก็ยืนเบิ้งสินี่
อืมเออยืนเบิ้งด้วยว่ามันงามบ่งามเนาะเป็นตาได้ราคาอยู่บ่
ได้บ่หลายดอก
มึงขายไปจักบาท
หมื่นห้า มันฉลาดตัวพวกนี้มันซื้องัวถูกไหม
โอ้ยกูว่ามึงโง่กว่าเขามากกว่าต้อม
อีหลีเมื่อเบิ่งใน Facebook ก็ว่า
งัวตั้งว่าสามสี่หมื่นมึงไปขายได้ไหนหมื่นห้า
ท่านได้เซิงเนาะก็เขาบอกว่าท่านได้เซิงหมื่นห้าพ่อเขาว่า
โอ้ย
เออ
สับกอกจักบาทเนี่ย
ก็หมื่นห้าจังไดได้ล่ะเขาขายแต่กูจะไปเว้าหลายความไรขายแล้วก็แล้วเมื่อย
มาเลี้ยงมาจนว่า
เลี้ยงจนใหญ่
งัวตั้งว่าสามสี่หมื่นอ่ะต้อม
ก็มาถ้าได้เปิดซิ่งเนาะมันก็จังซี่แล้วก็ขายถูกเนาะเปิดซิ่งก็มันก็อีกราคาหนึงเขาว่า
บักกันนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีหลี ให้หยัง
มึงนะมึงนะเดี๋ยวกูฟาดเลยจะบาทเด้
เฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ไปเกี่ยวหยังได้ซื้องัวใหม่ก็ได้
โอ้ยแล้วอยืดสายบันนี้เงินอ่ะ
หมื่นห้าเอาบ่หลายเขาว่าหมื่นห้าพ่อ ขอแล้วข่อยว่าได้ซำนี้เอาเขาว่า
ห่วย
ทราบบาทของข่อยได้มาของเจ้า หือ
อยู่ใส่บันนี้หมื่นห้า
นี่เด้สิให้เด้ครบหมื่นห้านี่นะ อืม อืมแบ่งร้อยก็เน็บวันนี้ละบ่ได้เอาดอกเจ้าบาทดอก ข่อยบ่ได้เอาเน็กเจ้าดอก เอาหมื่นห้าครบแล้วไปเฮ็ดเวียกก่อนมานี่
เดี๋ยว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 
แม่หยังจะไปเฮ็ดเวียกนี่นะ
กูเบิ่งดู ลักตัวกูอยู่บ่
นี่ตัวหยังเลี้ยงงัวเมื่อยบ่หนังนี่ ฮะ
นั่น
ไม่หยัง เอาไปอยู่นี่จังได๋บัดนี้ฮะ
อุ้
คืออยู่นี่ได้
ยบักกันนี่
มันก็อยู่นี่ได้ ไม่
โอ้ยปวดมึงเนาะโอ้เดี๋ยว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 ปวดมึงเนาะหืมหืม
โอ้แสดงว่าอ๋อลืมไปแสดงว่า แสดงว่าโอ้แสดงว่าอันนั้นแสดงว่าหลงได้จกแล้วลูบหัวมันเมื่อย
หืม อย่าอย่าแม่นลักเสียงมาอีกบ่ได้บุ
เรื่องไหน
ถอนเกงให้กูเบิ่งดู มึงถอดกางเกงออกให้กูเบิ่งเดี๋ยวนี้
มันบ่มีแล้วบ่มีแล้ว บ่มีพระบาทแล้วนี่นะ
ถอดกางเกงออกให้กูเบิ่งเดี๋ยวนี้
มันสิทอทรงทอเสือหยังบ่มีเริ่มหมดแล้วนะ
แม่นลักเสียงไว้ในกางเกงไหนบ่
โอ้ยไปเฮ็ดเวียกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าเก็บก่อน เก็บอันนี้ก่อนอู้หูหูหูนั่น ของสำคัญกูเฮีย
เป็นหยัง
ใส่กูซอกเบิ่งคักๆดู
มีหยังดอก ซอกหยังอีก
กูว่าบ่แม่นละกูว่า ต้องเสียเงินกูคักนั่น
เอาเงินข่อยอันนี้ชาบาทนะ ไม่หยัง มันมีดอกหมดแล้ว
ฮั่น
เอา
นิดนิดน้อยน้อยมึงก็เอาเนาะต้อมเนาะอุ้ยมึงเนาะมึงเนาะ ไม่ต้องกินข้าวมึงเนี่ย
บ่กินก็ได้
เสียงแตะเงินกูมึงอ่ะ
บ่กินก็ได้ไปโลด
บักห่านี่
ห้อย
เล็กๆน้อยๆก็เอานิดๆน้อยๆก็เอาเดี๋ยวมึงเถอะเดี๋ยวมึงเถอะ
ผู้เลี้ยงได้นี่
ก็สร้างเลยกูเป็นผู้เบิ่งอ่ะ ว้าย
เธอหนากูสิเบิ่งมึงเลี้ยงจะได้เงินหลาย
เออ
ห้อย หามึงนี่
ยาหนายาหนา
ดีแนวเสื่องไว้อุ้ย พอได้แก้ยี่ดอกขวดหน่อยนึง
หืม นานบักอันนี้กูว่าแล้ว ดีนะกูทันมึงอ่ะบักต้อมดีนะกูทันมึงอ่ะกูว่ามึงลักเสียงเงินไว้กักๆกูว่าแล้วมันบ่เบิดซ้ำนี่ดอกมึงดูจะกูน้อยไปบักต้อม
อุ้ยมันลืมเสื่องไป
นั่นกูว่าแล้ว
เออ เออไม่หยัง
กูว่าแล้วบักห่านี่
ไม่หยัง ไม่หยัง
นั่นโอ้ยร้อยเดียวมึงก็สิเอาเนาะต้อม
ร้อยเดียวมันก็สิเอาเนาะ
กูว่าแล
โอ้ยกูว่าแล้วมันก็สิเอาร้อยเดียวเนาะ
้ว กูว่าแล้วมันบ่เบิดซ้ำนี่
โอ้ย
ดีนะกูทันมึงดีนะกูทันมึงอะมึงมาทันกูดอก
เนาะ
มึงอย่าคิดว่ามึงสิทันกู
อ้ายบ่อยากเชื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง ก็คนที่เคยสัญญา คนบอกกันว่าบ่ตายสิบ่ทอดทิ้ง